สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการยิ้มดัง ทุกวันเสาร์เรามีนัดกันนะครับคุณผู้ชมครับหนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มที่นี่ครับบ้านบ้านทีวี พี เอส ไอ เจ็ดสิบสาม และผมเฮีย Shaw Sherry Duck ดำเนินยิ้มเป็นเพื่อนคุณผู้ชมที่นี่
ผู้หญิงหลายคนที่เขาทนรักเธอ เฝ้าฝันละเมอแต่ตัวเธอนั้นเล่า เฝ้าหาไป หญิงมากมายฉันช้ำใจเพราะเธอทำเอาแหวนมันคืนไป เอาหัวใจคืนมา
คุณผู้ชมครับฟาร์มรักปักยิ้มวันนี้จะมาเชิญชวนคุณผู้ชมไปเที่ยวงานไหลเรือไฟจังหวัดนครพนมกันนะครับงานมีตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับ ยี่สิบถึงสามสิบ ตุลาคมในงานนี้ก็จะมีประกวดเรือไฟยักษ์ประเพณีวันออกพรรษารำบูชาพระธาตุพนมมหกรรมคอนเสิร์ตศิลปินนักร้องมากมายการแสดงศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่นประเพณีลอยเรือไฟโบราณสิบสองนักษัตริย์และอีกงานประเพณีที่พลาดไม่ได้นะครับคุณผู้ชมครับนั่นคืองานประเพณีรับบัวหนึ่งเดียวในโลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับงานจัดกัน เก้า วัน เก้า คืนตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมถึง สามสิบ ตุลาคมนี้นะครับมีขบวนแห่หลวงพ่อโตทางรถยนต์วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนะครับและ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมขบวนแห่หลวงพ่อโตทางเรือครับและพบกับคอนเสิร์ตของนุจรีศรีราชาเข้มมนทนและจอยนวลจันทร์จากค่ายเซียนหูตั้งกันด้วยนะครับ
คิดถึงจริงเวอแล้วคิดถึงคิดถึง คิดถึงจังหูคิดถึงราซาคิดถึงลักหน้าแล้วคิดถึงคิดถึง
ขอบอกกับเธอออกไปตรงๆว่าในใจฉันนั้นหลงรักเธอ ไม่เคยได้พบได้เจอใครๆแล้วทำให้ใจฉันเป็นอย่างนี้ ขอบอกกับเธอออกไปดีๆว่าฉันนี้มีใจให้กับเธอ
สวัสดีทุกชีวิตครับวันนี้ผมมิสเตอร์มอร์แกน มาเที่ยวภูเก็ตแล้วก็รู้สึกว่าหิวข้าว โอ้โหผมเผ็ด เพราะว่ารสชาติที่นี่เด็ดจริงๆนี่คือร้านเพียงไพร ผมได้รับการแนะนำจากอาจารย์โอนี่นี่ฮะอาจารย์โออาจารย์มาบ่อยใช่ไหมที่นี่
ครับ สวัสดีครับ
เมื่อเป็นทางนี้ครับ <laughs> เอาทุกมุกเลยนะครับวันนี้ผมมีอาจารย์โอมาด้วยแล้วก็อาจารย์หนุ่ม
สวัสดีครับ
เทพเจ้าแห่งการถ่ายภาพของภูเก็ตเลย วันนี้อาจารย์หนุ่มเนี่ย เขามี เมื่อกี้เนี่ยมาให้ผมลองชิม นี่เป็น product ใหม่เลยไหม
ใช่ครับ product ใหม่
product ใหม่
พี่เดวิดพร้อมแล้วนะครับ พร้อมแล้วก็ไปสิครับ
มื้อนี้ผมสิพาพี่ๆน้องๆมาเบิ่งความสวยงาม ความสวยงามของศาลากลางหลังเก่าของจังหวัดนครพนม
อันนี้ไข่ขาว
ผมก็อยู่นี่มาแต่น้อยจนใหญ่ เพิ่งมีโอกาสได้ขึ้นมาเบิ่งมาเห็นนี่แหละครับพี่น้อง สุดยอดเลยครับ
ซึ่งตอนนี้นะครับเปิดเป็นหอสมุดแห่งชาติจังหวัดนครพนมนะครับ ไปเบิ่งข้างใน ไปเบิ่งประวัติ ไปเบิ่งความสวยงามต่างๆข้างในกันครับ ไปครับผม
บางครั้งก็อยากจะหนีจากไป บางครั้งก็ยังคิดถึงห่วงใย จะทำยังไงดีหนอ จะทิ้งกันไปก็เหมือนใจดำ ใครหนอจะทำกันได้ลงคอ ทำไงดีหนอใจเรา
มายิ้มให้สนุกยิ้มให้มีความสุข ยิ้มดังให้มีความสุขโยโย่